สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 22 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 20 20 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 61 61 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 461 461 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำงวดวันที่ 22 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า